สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงโรคคลั่งไคล้ตัวเอง หรือ Narcissistic Personality Disorder ก่อนอื่นก็จะมาดูต้นกำเนิดของชื่อโรคกันก่อนค่ะ
อาการหลงตัวเองอาจจะดูเป็นเรื่องตลกขบขันทั่วไปในบทสนทนา แต่ในความจริงแล้ว คนบางกลุ่มอาจจะมีอาการร้ายแรงกว่าคนทั่วไปมากจนทำให้เกิดอันตรายต่อคนอื่นได้ โดยแพทย์จะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า นาร์ซิสซิสต์ ซึ่งมีที่มาจากปกรณัมกรีก โดยเป็นเรื่องราวของเทพนาร์ซิสซัสที่ถูกสาป จากความจองหองของตน ทำให้ตอนที่ก้มลงไปในบ่อน้ำ เมื่อเห็นเงาสะท้อนของใบหน้าตนเองก็เกิดตกหลุมรัก จนไม่สามารถทำอะไรหรือขยับไปไหนได้ จนสิ้นใจอยู่ข้างบ่อน้ำค่ะ
ต่อมาจะเป็นความหมายทางคลินิกนะคะ
โดยโรค NPD นะครับ คือโรคคลั่งไคล้ตัวเองเป็นอาการผิดปกติทางจิตที่สะท้อนถึงภาวะบกพร่องทางบุคลิกภาพ จะมีความลุ่มหลงตัวเองมากจนเกินไป จนเชื่อว่าตนเองนั้นสำคัญที่สุดหรือสมควรได้รับการปฏิบัติพิเศษกว่าคนอื่น โดยผลสำรวจ 1-2% ของประชากรโลกจะป่วยเป็นโรคนี้ ซึ่งมักพบผู้ชายมากกว่าผู้หญิง และมักถูกวินิจฉัยในวัยผู้ใหญ่
ต่อมาเป็นลักษณะอาการของโรคค่ะ
ในส่วนของอาการของโรค NPD ก็จะมีการแสดงออกเป็นพฤติกรรมต่างๆ เช่น มักยึดตัวเองเป็นสำคัญมากเกินไป หมกมุ่นกับการคิดถึงความสำเร็จ อำนาจ ความร่ำรวย หรือเชื่อว่าตัวเองเป็นคนพิเศษ และเป็นบุคคลที่มีความพิเศษต่างๆ จะต้องการความสนใจและการยอมรับ คิดว่าควรได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆ อย่างไม่มีเหตุผล โดยผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค NPD จะต้องปรากฏพฤติกรรมเหล่านี้อย่างน้อย 5 ลักษณะค่ะ
ต่อมาเป็นสาเหตุของโรคค่ะ
โรคหลงตัวเอง ในปัจจุบันยังไม่ปรากฏสาเหตุอย่างชัดเจน สาเหตุค่อนข้างซับซ้อนเช่นเดียวกับปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ โดยอาจจะมีปัจจัยร่วมต่าง ๆ ซึ่งนำไปสู่ภาวะดังกล่าว เช่น การเลี้ยงดู สภาพแวดล้อม พันธุกรรม การเลี้ยงดู เช่น การถูกเลี้ยงดูอย่างตามใจ ทำผิดไม่เคยโดนดุหรือว่าโดนทำโทษ หรือการเลี้ยงดูอย่างเคร่งครัด เข้มงวดมากเกินไป หรือในทางกลับกันก็อาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีการดูแล ไม่ค่อยมีให้ความสนใจ ส่วนในสภาพแวดล้อม ก็อาจจะถูกกลั่นแกล้งตั้งแต่เด็ก ขาดเพื่อน ขาดคนเข้าใจ ทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง ไม่เคยได้รับความพ่ายแพ้ หรือมีคนยอมให้ชนะมาตลอดชีวิต
เราจะมาดูผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคนที่เป็นโรคนี้กันนะคะ
ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน อาการของโรคแม้อาจไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพกาย แต่จะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยผู้ป่วยจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง มีปัญหาในการทำงานหรือเรียนหนังสือ ใช้สารเสพติดหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ประสบภาวะซึมเศร้าที่อาจเป็นเหตุให้มีความคิดและมีพฤติกรรมที่เสี่ยงฆ่าตัวตายได้ พฤติกรรมเหล่านี้จึงควรพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาและก็ให้คำปรึกษาและการบำบัดอาการอย่างถูกต้องค่ะ
ต่อมาเป็นแนวทางการรักษานะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการบำบัดรักษานะคะอาการนี้จะไม่สามารถรักษาได้ให้หายขาดค่ะแต่จะสามารถบรรเทาอาการได้จากวิธีการต่างๆหรือมีการใช้ยาร่วมด้วยค่ะ วิธีหลักๆนะคะที่ใช้จะเป็นการ Talk Therapy หรือ Psychotherapy ที่เราอาจจะรู้จักกันว่าจิตบำบัดนะคะ วิธีการนี้จะช่วยทำให้ผู้ป่วยมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นในทางที่ดีขึ้นค่ะ มีทั้งการบำบัดเดี่ยวหรือกลุ่มก็ได้ โดยวิธีการก็คือจะเป็นการสื่อสารทางวาจาหรือพูดคุยร่วมกับการสื่อความหมายทางกายเช่นสีหน้าท่าทาง สำหรับวิธี CBT นะคะจะเป็นการรักษาที่ใช้การผสมผสานระหว่างเทคนิคการปรับความคิดและการปรับพฤติกรรมค่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะเป็นการบำบัดในระยะสั้นๆมีแนวคิดมุ่งถึงอนาคตค่ะ ส่วนสำหรับการใช้ยานะคะอาการนี้ปกติจะไม่ได้บรรเทาได้ด้วยการใช้ยาค่ะ แต่จะมีการใช้ยาต่อเมื่อผู้ป่วยมีอาการทางจิตอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็จะเป็นแนวทางการอยู่ร่วมกันกับคนที่เป็นโรค NPD ค่ะ
โดยการอยู่ร่วมกันกับคนที่เป็นโรค NPD เราควรจะเรียนรู้ลักษณะและวิธีคิดของพวกเขา พวกเขาจะนึกถึงตัวเองและความต้องการของตนเองเป็นหลัก โดยคุณจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีหากคุณสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ พวกเขาจะคาดหวังให้คุณสนใจและตอบสนองต่อความต้องการของพวกเขาในทันที โดย 4 สิ่งที่คุณควรปฏิบัติกับคนที่เป็น NPD 1 คือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า การทะเลาะเบาะแว้ง และไม่ควรแสดงความคิดเห็นโต้แย้งต่อพวกเขาอย่างรุนแรงต่อหน้าผู้อื่น เพราะจะทำให้เขาแสดงอาการของโรคต่อคุณมากยิ่งขึ้น 2 คือฝึกเทคนิคการสื่อสารเชิงบวก เน้นที่ความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้งและกระตุ้นให้เขาให้ทางเลือกกับคุณมากยิ่งขึ้น การสื่อสารในลักษณะนี้จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณมากขึ้น รู้สึกต่อต้านความคิดเห็นของคุณน้อยลง และรู้สึกว่ายังสามารถควบคุมคุณได้อยู่ 3 คือระมัดระวังตัวเองไม่ให้สร้างแรงเสริมเชิงบวกต่อพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาของพวกเขา เพราะมันจะกระตุ้นให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะรังแกคุณอย่างต่อเนื่อง และอาจปรับระดับความรุนแรงมากขึ้น และอย่างสุดท้ายคุณควรทำให้ทุกการสื่อสารของคุณมีหลักฐานอ้างอิงและมีพยานรู้เห็น เพราะหากเกิดปัญหาในการทำงาน ซึ่งคุณและเขามีความจำเป็นต้องแก้ไขงานร่วมกัน ขอให้คุณโฟกัสไปที่หนทางการแก้ไขเป็นหลัก เพราะพวกเขามักจะพยายามกล่าวโทษผู้อื่นและยึดติดกับตัวปัญหาที่เกิดขึ้น
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ